ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมซันนะครับ ในเกม Slither.io ซึ่ง จะเล่น ด้วยกันประมาณ3ไม่ก็4ตัว เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอ้ย ผมเล่นเป็นตัวเยอรมันนะครับ ซึ่งเห็นว่ามันลายมันสวยดี เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังเลย เฮ้ย ตัวนี้ชื่อ Big Snake Big Snake ตัวโคตรเล็กเลย ยังไม่ถึง1นาทีตัวใหญ่แล้วนะ แล้วมันไม่ตาย ไม่กล้าทำแบบให้มันแคบลงเพราะกลัวจะไปชนมัน เฮ้ย เกือบแล้ว อันดับ11แล้ว อันดับ10แล้ว โอ้แล้วทำไมแถวนี้มีแต่ตัวเล็กทั้งนั้นเลย เราใหญ่อยู่คนเดียวแล้ว3ตัวเลย เฮ้ย อ้าย โอ้ โถ่ย เปลี่ยนสกินก็ได้ ตัวไหนดีนะ อิตาลีแล้วกัน โอเค หมอเขาจะโชคดีกว่าเยอรมัน เมื่อกี้ได้ชนตัวเล็กตาย เฮ้ยสึนามิสึนามิสึนามิ โอ้ย ในตัวนั้น น่าจะโหดน่าดู <coughs> แล้วคิดว่าถ้าเป็นตัวอิตาลีก็น่าจะโชคดีกว่า เฮ้ย โจกไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละคราวนี้เอาประเทศอะไรนะรัสเซียหรือเปล่า น่าจะใช่ มาโหดโหด โหดจัดรัสเซียอุ้ย <coughs> จะฆ่าตัวใหญ่ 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 รัสเซียนั่นไม่ได้เรื่อง หลอกอเมริกาบ้าง <laughs> ไม่ได้แอมหรอก เนี่ยตัวใหญ่ชนตัวใหญ่ตาย เอ้ยไม่ใช่ ตัวใหญ่ชนเราตาย เนี่ยไม่รอดหรอก เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย อเมริกาต้องโหดที่สุด <coughs> อเมริกาก็เหมือนกันสวยกันหมดอะ โรงเรียนไหนเนี่ยมันเป็นธงชาติอะ อันนี้ ไม่ใช่แต่ไม่รู้ประเทศอะไร ลูก อ้าว ฆ่ามันเลย เอ้ย เอาใหม่ก็ได้ ไอตัวนี้กากว่างเลย เราจะลองกลับมาเป็นงูขาวอีกครั้งเผื่อจะโชคดีก็ได้ เฮ้ยเรากลับมาในเซิร์ฟเดิมนี่หว่าจำที่หนึ่งได้ที่หนึ่งแล้วก็ที่สองอ่ะ BUM อ่ะ อุ้ย ขอที่โชคดี โชคดี ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ